ไข่ยังไม่สุก
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนมาไข่มาแคะอีกแล้วเอาใหม่3 3 2 1ตอนนี้เราอยู่ที่
บ่อน้ำพุร้อน
แจ้ซ้อนลำปาง ภารกิจในวันนี้ของเราก็คือ
ต้มไข่
เอาสักอย่างมาตูม ประมาณนั้นไปต้มไข่กันครับ กับอุณหภูมิเท่าไหร่นะ 75.1 องศา
แช่ไข่ 15 นาที
5 นาที
ไข่แดงจะแข็งไม่ ไข่แดงจะแข็ง
ไข่ขาวจะเหลวโอ้ตรงนี้ก็ประมาณ จับเวลา 10 นาที
สำหรับบ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนนะครับ ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะฮะที่ได้ รับการยอมรับนะครับว่าเป็นสถานที่ที่สวยงามนะครับ แล้วก็นักท่องเที่ยวนั้นก็สามารถมาได้ตลอดเวลาเลยนะครับ โดยเฉพาะหน้าหนาวนั่นเองนะฮะในที่แห่งนี้นะฮะก็จะมีจุดเด่นนะฮะก็คือเป็นบ่อน้ำร้อนธรรมชาติครับ ก็มีอยู่หลายบ่อเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สำหรับกิจกรรมที่นักท่องเที่ยวนั้นส่วนใหญ่ที่จะ มาทำที่นี่ก็คือเรื่องของการเข้าค่ายพักแรมกางเต็นท์นะครับ รวมไปถึงการต้มไข่ด้วยนะครับ ห่างจาก ตัวเมืองนะฮะใช้เวลาขับรถมาประมาณชั่วโมงกว่าๆก็ถึงแล้วนะครับสถานที่สวยงามแล้วก็เจ้าหน้าที่นั้นอำนวยความสะดวกได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับประทับใจครับสำหรับที่นี่อุทยานแห่งชาติแจ้ซ้อนบ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนครับ
ได้แล้วครับ รอลุ้นกันว่าข้างในจะเป็นไง เดี๋ยวคนที่ทำภารกิจอยู่ข้างบนนู่น หมดเวลาพอดีติดติดติด ไปดูกันเลย หลังจากที่เราต้มไข่กันมาประมาณ10 นาทีตามที่เขาบอกไว้ ครับ
เล่น
เราก็จะมาลุ้นกันว่าข้างใน เป็นยังไงเห็นไหมเขาบอกว่า ข้างนอก อะไรนะไข่แดงจะ แข็ง ไข่ขาวจะเหลวมาดูครับ โอ้สวย
ชิมชิม
สวยเลย
ร้อน
เชิด โอ้เชิดโอ้ no no no
ไม่ได้เอากระดาษทิชชู่
สักอย่าง
อร่อยไหม หนูว่าต้มอีกนิดนึง
จะอร่อยอะไรมันก็คือไข่แหละ ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยวางเลยเออนั่น
ไข่ลวก
เละ
เอาให้มันรู้แบบทิ้งเลย
ห่วงอะไรเขานะ
ดูดมือด้วย
มีความเละ
ตามไปด้วยเลยล่ะ
ไม่ชอบแบบนี้อ่ะ
ไม่ร้อนหรอก
อืม
อร่อยนะเออ
มันก็คือไข่ อร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่บอกแต่มันก็คือไข่
อืม เล่นแล้ว
จบ
พี่เล่นละ
จบครับ จบกัน
ไม่ตากิน
เปล่า
อ่ะไหนๆก็เละแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจ ของวันนี้ที่ได้กิน ไข่ ลวก
ถ้ามีกาแฟอีกสักแก้วนะ ไข่ลวกแล้วก็กาแฟร้อน
กาแฟตามไปทีหลังนะ
ๆอร่อยไหม
อร่อย
ก็เป็นรสชาติไข่
ชอบแบบนี้ชอบแบบนี้
แล้ว
เดี๋ยวเราลอง15 นาที อย่างที่เขาบอก
ไม่เอาแล้วไม่ไหวแล้ว
ไข่ลวกตามร้าน
ก็ถือว่าเป็นภารกิจที่เราได้มา ในวันนี้ ครับ เต็มปากเต็มคำ
กี่ฟองนะพี่
3ก็พอ
เกือบจะ
ไป ครับแล้วครับ หลังจากที่เรากินไข่ ไม่ใช่ไข่ต้มไข่ลวก
ลวก
3 ฟอง ที่ อุทยาน แห่งชาติแจ้ซ้อนบ่อน้ำพุร้อนแจ้ซ้อนจังหวัดลำปาง กลับบ้าน แล้วพบกันใหม่ ในเวอร์ชั่นไหนไม่รู้ในโอกาสต่อไป ที่ไหนๆก็โจ กับพลอย <laughs> โอเคครับ